อิติปิโสวิเสเสีอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสียอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสออิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิติปิโสวิเสเสออิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิติปิโสวิเสเสออิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิ อิติปิโสวิเสเสีอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสีอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสีอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิติปิโสวิเสเสออิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิติปิโสวิเสเสออิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิ